วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับศิษย์ของพระธรรมกิตติเถระ ผู้มีชื่อว่าพระสีลวังสเถระ หลักฐานจากจารึกคเดลาเดนิยวิหารระบุว่า ครั้นพระสีลวังสเถระศึกษาพระธรรมวินัย กับพระธรรมกิตติเถระแล้ว ได้เดินทางไปพำนักที่เมืองอมราวดี เพื่อศึกษาวัดปฏิบัติของคณะสงฆ์อินเดีย คราวเดียวกันนั้น ท่านได้บูรณะวัดทานยกะตกะวิหารแห่งเมืองอราวดีด้วย ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าพระเถระเชี่ยวชาญงานนวกรรมหรือการก่อสร้าง ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าภูวเนกพาหุที่หกแห่งอาณาจักรคัมโปละ พระเถระได้เดินทางกลับ Sri Lanka มาตุภูมิ เบื้องต้นได้สร้างวัดแห่งหนึ่งบนภูเขาอละวตุระ บริเวณเมืองแกคันละ ปัจจุบันเรียกว่าวัดคเนโคดะราชมาวิหาร ต่อมาพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด พระเถระได้สร้างวัดอีกแห่งหนึ่งบริเวณหมู่บ้านอุดุนูวระแล้วตั้งชื่อว่าธรรมกิตติวิหาร ในว่าเพื่อรำลึกนึกถึงคุณูปการของพระธรรมกิตติเถระผู้เป็นอาจารย์แห่งตน ต่อมาวัดแห่งนี้เรียกชื่อว่าวัดคเดลาเดนิยราชมหาวิหาร ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระศีลวังสาเถระได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการชำระฟื้นฟูพระศาสนา ภายใต้การอุปถัมภ์ของเสนาบดีนามว่าเสนาลังกาธิการะ ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าวิกรมพาหุที่สาม แห่งอาณาจักรคัมโปละ ต่อมาท่านได้รับการสถาปนาเป็นพระสังฆราชในนามว่า พระธรรมกิติศีลวังสะมหาสามีเถระ นอกจากงานก่อสร้างแล้ว พระสังฆราชศีลวังสะเถระยังเชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมด้วย ท่านแต่งคัมภีร์ไว้สามเล่ม ได้แก่ หนึ่ง คัมภีร์ภาษาบาลีชื่อว่าปารมีสาตกะ สอง คัมภีร์ภาษาบาลีชื่อว่าชนานุราคะ และ สาม คัมภีร์กวีนิพนธ์ภาษาบาลีและภาษาสิหลชื่อว่าสุวิสิวิวรณยะ ประเด็นน่าสนใจเพิ่มเติมคือ สมัยนี้ พระมหาเถรศรีศรัทธาผู้เป็นเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรสุโขทัย ได้เดินทางไป Sri Lanka ท่านน่าจะมีโอกาสได้สนทนาปราศัยกับพระสังฆราชสีลวังสเถระ เพราะกรณีพระมหาเถรศรีศรัทธาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานหลายแห่งในไทย มีลักษณะคล้ายกับการสร้างวัดของพระสังฆราช Sri Lanka อย่างน่าประหลาด